ครับ ผมขอพูดถึงศพที่หนึ่ง ศพที่หนึ่งก็คือไอ้บอม ไอ้บอมมันก็คือเมียผมเองนี่แหละฮะ มาบอกผม มาบอกผมว่าห้องผมเนี่ย มีคนฝังโปรแกรมแอบถ่าย ที่ตึกพงทาวเวอร์ อินธรรมระยี่สิบเก้า ที่ห้องสองศูนย์เจ็ด บอกให้เอาหนังสือพิมพ์ หรืออะไรเนี่ยปิดกระจกด้านหลังบ้างมีคนส่องถ่ายนะครับ คือน่าจะมีการส่องถ่ายแล้วก็ประจานผมหลากหลายรูปแบบ แต่กลุ่มพวกไออาร์ตเนี่ยกลุ่มเพื่อนของไออาร์ตเนี่ย ที่มันค้ายาให้กับตำรวจเนี่ยกลุ่มพวกไออาร์ตเนี่ยซึ่งคนดูแลตึกพงทาวเวอร์ คนดูแลตึกพงทาวเวอร์ที่คุยกันกับคนที่นั่งอยู่บนโซฟา ตึกพงทาวเวอร์เนี่ย เขาจะรู้จักไออาร์ตดีแต่เพื่อนของไออาร์ต ที่เป็นกลุ่มค้ายา ที่ค้ายาให้กับตำรวจ และกลุ่มพวกนี้มันจะรู้จักเซฟเฮาส์ เวลาถูกจับกุมเนี่ยยาเสพติดในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร ก็จะมีการเอาไปที่เซฟเฮาส์ เหมือนเอาไปคุยเอาไปเคลียร์เอาไปฆ่า บางทีก็เอาไปกระทืบ เหมือนเอาไปเค้นในเซฟเฮาส์ในกรุงเทพมหานคร นะครับ คนดูแลตึกเนี่ย ที่คุยกับคนที่นั่งอยู่บนโซฟาน่าจะรู้จักไออาร์ตดี นะครับเพราะว่าไออาร์ตเนี่ยมันมาเปลี่ยนสัญญาห้อง ซึ่งตรงกับสิ่งที่ผมนั้นได้ยินเสียง นะครับ ไอ้พวกเนี้ยตามที่กลุ่มค้ายาเสพติดและกลุ่มขายบริการกลุ่มรับงานนวดเนี่ย ที่รู้จักเนี่ยเขาบอกว่ารู้จักไอ้พวกนี้ดี เขาบอกว่าไอ้พวกเนี้ย มันเข้าออกต่างประเทศมันจะดูแลในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร และมันจะมีนายระดับใหญ่ในราชสำนักเนี่ยอยู่เบื้องหลังแต่ส่วนมันจะโกหกหรือมันจะรายงานแบบไหนหรือมันจะไปหลอกข้อมูลระดับใหญ่ระดับบนยังไงเนี่ยไม่รู้เพราะพวกนี้มันหาผลงานให้กับนายนะแล้วก็ว่า และคนที่เขาเหมือนกับเขาค้ายาให้กับตำรวจที่ไปเอายาเสพติดมาจากสุเหร่า ยาเสพติดที่เอามาจากสุเหร่ารังสิตเนี่ย เขาก็บอกว่ามีตำรวจนั้นก็คอยรับสวยอยู่ ยาส่วนใหญ่ก็มาจากตำรวจ เอ่อแถวนั้นเขาเรียกว่าสุเหร่ารังสิตอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับ บอกว่ากลุ่มพวกเนี้ย ในแวดวงการยาเสพติดนะมันแคบ มันจะรู้จักกันหมดทั่วถึงและมีตัวเครื่องในกรุงเทพมหานคร คอยเรียกตัวใช้งานกัน ในแวดวงการยาเสพติดในกรุงเทพมหานคร ที่มีตัวเครื่องเรียกใช้งานกันในกรุงเทพมหานคร เนี่ยเขาบอกว่ามันแคบ เขาบอกผมว่าอย่าไปสนใจพวกมันใครจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ช่างเขา แล้วก็เขาบอกว่าแสแสดงว่าพวกมันนั้นเล่นถูกตัวนะสิมันไม่รู้ว่าเราเป็นใครหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็บอกว่าอย่าไปสนใจพวกมันใครจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ช่างเขา